โอ้ย หวนหวน ฟ้าฮ้องละหวนหวน อันดังสีนวลนวลเอ้ย บุญเอ้ย ลืมแล้วบ่แม่นนอน้อง ตั้งแต่สองละเฮาเว้า จับเซิงเพพร้อมกันไห แบฝ่ามือพร้อมกันจม ข้าวโพดบ่พอเอ้ย ตอนเจ้าก้มแม่นหน้าไห ก็ยังเว้าว่าบ่ลืมนั่นเด้ บุญเอ้ย ลืมแล้วบ่แม่นนอน้อง ตั้งแต่สองแม่นเฮาเว้า อันนำกันนำหนีนำ สวรรค์เมืองแม่นคนเอ้ย คันว่าคันนอมาความ ก็ยังเพี้ยนว่าแมวนั่นเด้ สาวเอ้ย ลืมแล้วบ่แม่นนอน้อง ตั้งแต่สองแม่นเฮาเว้า คันตายดับเจ้ากะเออ คันตายวายเจ้ากะเออ บาดมาเถิงนอสู่มือ เป็นสังเจ้าเล่าลืม
โอ้โห เตียงคำนากายพาเฮามากลางหุบเขาเลยครับ กลางหุบเขาใน สปป.ลาวนะฮะ เลยนากายไป โอ้โห ผมเบิ่งภาพมุมสูงเมื่อกี้นี้ ภูเขานี้งามมากเลยนะครับ เดี๋ยวใดเฮาจะไปเบิ่งกันนะครับ อันนี้กำลังลงเนินนะฮะ ลงเขา ใกล้จะฮอดแล้ว อึ๊บ โอ้ ทางมันยะฮะ แต่ระยะทางบ่ไกล แต่ว่าทางมันยาก ทางมันยะ เข้ามาหม่องนี้นี่ครึ้มแล้วเว้ย อย่าฝนอย่าตกเด้อ อึ๊บ โอ้ย อันนี้กำลังลงเขาครับ ลงเขา <laughs> เตียงคำนากายพาไปไสนอ <laughs> อยู่ตามภูเขาเนาะ โอ้ โอ้ย โอ้ย โหครับ ต้องลงครับ เอา เดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่งทางใต้ครับ โอ้โห งามหลายจุดนี้กะ โอ้ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นสายน้ำ อ๋อ บ่อนนี้บ่ที่ตัวท่ายอ่ะ เห็นละเห็นละเตียงค่ำเพิ่นเอาให้เฮาเบิ่งอ่ะ อันนี้เป็นน้ำตกไหลไปจากทางเขาเนี่ย ปาด
ชาวบ้านเขาใช้น้ำตรงนี้แหละ
เออ
เดี๋ยวท่อน้ำรินเหรอ
อ๋อนี่บ่อน้ำลิ่น อ๋อนี่ชาวบ้านเขาใส่ท้อ แล้วก็ลงไปนี่บ่หมู่บ้านอยู่ไส หมู่บ้านอยู่ไส
บ้านทุ่ง
ลงไปนี่บ่ โอ้
แต่ไปไม่ใช่แห่
น้ำตกตัวนี่ ไข่พุ่นบ่
แม่น
โหคุณเขาครับเห็นบ่ครับ
บ้านว่าพี่จะไปมีคุณเขาแหละ
คุณเขาโอ้โหสุดยอดเลย
อยู่นากายเขามันจะมีทั้งผู้ทั้งผา
เดี๋ยว เมื่อย่ำเมื่อดิ
ฮะ
เมื่อทางไหน เมื่อทางเก้าเนี่ย คอนนี่ละกู <laughs> รถกระเซามาพังซะแล้วรถเขาเนาะ <laughs> โอ้ทางป้าเฮาลงไปดีกว่าโอ้โหเห็นคุณเขาแล้วครับ สุดยอดเลย แต่ขี่รถมาได้ยินเสียงน้ำไหลกะ โอ้มีแห้งแล้วครับ ไป เตียงค่ำหน้ากายครับก็เป็นทิ้นเพิ่นครับเป็นเจ้าทิ้นเลย พาเฮาซอกแซกมากลางหุบเขาตอนนี้กำลังจะลงเขานะฮะเดี๋ยวลงไปในหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา ในเทพนิยายนะฮะ บอกไว้ก่อนว่าโอ้โหงามมากครับงามมากโอ้โหพ่อบัน อยู่เทิงสวรรค์นะบอกไว้ง่ายเอาท้าเบิ้งเอาครับเดี๋ยวลงไปข้างใต้ก่อน ผ่านน้ำตกมาเมื่อกี้นี่ก็งามครับ ก็งามถ้าฝนตกนี่ก็ หยะเพิ่มความลำบากให้พวกเฮาอีก โอ้ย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 ไป อันนี้บ้านยังเนี่ย
บ้านทุ่ง
เป็นหมู่บ้านอยู่กลางหุบเขาฮะ แต่บอกไว้ก่อนว่า มีน้ำมีไฟมีอินเทอร์เน็ตครับอินเทอร์เน็ตย่างแห้งเลยสบายดี โอ้มีน้ำมันใส่ขวดไว้ครับบ่ต้องห่วงเลยฮะบอกไว้ก่อนเลยว่า ผมบ่ห่วงละเรื่องน้ำมันนะครับ <laughs> บ่ห่วงละ ห่วงแต่ทางนี่เลยครับ <laughs> ห่วงแต่ทางนี่แหละมีแต่คุมแต่บ่โอ้ น้ำมันตะกี้จะขี่มอไซค์ออกมาก็โอ้ ใส่ตัวนี้ดีกว่าฮะ โอ้เห็นหมู่บ้านแบบเก่าๆกันหลายอยู่ครับ บ้านเรือนแบบสมัยตะกี้แต่ก่อน ออกมาจากทางเมืองนากายนะฮะแล้วก็ลัดเลาะขุนเข่ามานะครับ ลัดเลาะลุยเข่ามาภูเขาด้านหน้าก็ ย่างสูงเลย โอ้โห เขียวขจี โอ้โห ด้านหน้านี่เป็นภูเขาหินปูนครับสูงชันมากเลยนะฮะ เมื่อกี้พวกเขาลงมาจากภูเขา ขี่มอเตอร์ไซค์ปีนภูเขามา โอ้แล้วพี่กำลังดำหน้าเลย ฮะ เบิ่งจังน้อย เบิ่งจังน้อยถ่ายรูปแย่งเบิ่งจังน้อย
เดี๋ยวสิลมเพิ่นได้เลย
ฮะคุณยักษ์เขาบ่
โอ้
บ่
ลกกาซอยเพิ่น
ไปซะ อ๋อ ติงข้ามผ้าไป ผู้สาวได้ผู้สาวเก้าบ่อยู่นี่
มีน้องสาวอยู่เพิ่นแต่ก่อนเพิ่นเคยมาเป็นนางเอกช่องเขาเด้พาเลาะบ้านเด้
บ่ โอ้ บ้านนี้บ่
แม่น
โอ้ย
บ้าน
สถานการณ์จริงอะ เอามาอยู่ในสถานการณ์จริงนะครับอันนี้กำลังลกกาอยู่ นี่ฮะโอ้เขียวเลยครับลกกา
สบายดี ใส่แน่แล้วมันบ่มีตุ่มกันไหน
โอ้บ่มีตุ่มเลยเหรอนี่
ลกง่ายอยู่วะ
บ่มีขี้ตุ่มเลย ลกกา
โอ้ยเจ็บดังเจ็บ
สบายดี
สบายดี
โอ้ยลกกาเนาะ
เฮ็ดอะไร
กามันต้นน้อยๆเนาะอยู่นี่เนาะ
เฮ็ดอะไร
นี่ฮะกาต้นน้อยๆนึง
แต่นั้นไม่ละลูกเอ้ยกา น้อยมันก็ไปตัก
จับนั่น
อ๋อจะเอาไปปักมาอยู่เนาะ
นี่วะ ผมไม่ใช่บุคาดว่ะ นั่นนี่
นี่ฮะน่ะ
เอ็ดของเขาคาดเด้
โอ้บ่คือเนาะ บ่คือไว้ลูกสาว
แม่ยันนังแม่ลุกแม่
ลูกนี่เตะวะ
นี่ เอามาเบิ้งนี่
เตะนั่นนี่
สบายดีนี่เบิ้ง
สบายดี
อู้คือเก่งแท้ลูกเอ้ย ปาดเอาเอ็งไหนต่อบัดนี้เอ็งจังไหนต่อ เอ็งจังไหนต่อนะ
ตายเฉงเลย
แต่ว่าลกกาอยู่นี่โอ้ยลกกาอยู่นี่แบบ ก็บ่มีขี้ตมเลยเนาะ บ่มีขี้ตมเลยเนาะ
บ้านเผาย้อเลยนี่
บ่ ฮอดแล้วบ่นี่
เผาย้อเลยนี่ฮะ
เขาย้อบ่เจ้า
จะหาวนะ
เว้าย้อ
ไปซ้ำ
โอ้ส่วนเผาย้อกับฮอดแล้วเนาะ แม่นบ่ฮือแต่เจ้าเว้าย้อบ่
เว้าซ้ำ
เว้าซ้ำฮั่น <laughs> เบิ่งเขาครับอันนี้คือปักเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เออฮะเนอะดำเรา
ดำแล้วมันบ่อันนี้ดำแล้วมันบ่
ดำเราอันนี้
โอ้ โหบรรยากาศดีมากๆเลยครับ
นี่เป็นนั่น
บรรยากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวไปเบิ่ง เถียงหน้าฮะโอ้ได้บรรยากาศขนาดเลยกำลังไถหน้าอยู่นี่เขาก็ใช้รถไถกันครับสะดวกสบายเลย สะดวกสบายรู้สึกว่าจะมีรถไถ เดินตามนะครับ รถไถเดินตาม เดินตามนี่ก็สะดวกสบายเลย สบายดี โอ้งามเนาะ เทียงงามนี่โอ้คลาสสิกบรรยากาศดีมากเลย เทียงคลาสสิกเลยนี่อันนี้บ้านอย่างไงอันนี้
บ้านเมืองหลวง
บ้านเมืองหลวงกันปะ
นั่นแหละ
บ้านเมืองหลวง ก็อยู่นี่ครับหมู่บ้านแห่งนี้จะมีภูเขาครับผมบอกเลยครับมีภูเขานะ ภูเขาทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เป็นภูเขาหินปูนนะครับ ภูเขาที่สูงๆแหลมๆนะฮะ สูงชันเลย มื้อนี้เตียงค่ำหน้ากายกะ ผ้ามาเลาะเอา <laughs> เบื้องบรรยากาศกำลังดำหน้าอยู่ครับกำลังใช้รถไถดำหน้าอยู่ กำลังใช้รถไถ ไถหน้าอยู่ ปรับหน้าดินนะครับ ทางพี่กะกำลัง ลกหญ้าลกกล้า <laughs> ลกกาอยู่กำลังดำหน้าอยู่นะฮะ อันนี้ให้เบิ้งบรรยากาศนะครับเถียงนาอยู่ ในขุนเขา
จักตอกมัดกาวะ ตอกมัดกาหน่อยอันนี้มันตอกมัดกาเนาะ
เขียวมาเลยครับ เอาให้เบิ้งบรรยากาศครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนานะครับในสปป.ลาว <laughs> จักตอกละ
บ้านเมืองหลวง บ้านวัดประวัติศาสตร์ อ่ะเข้าไปพุ่น
ภาษาเฮามันสิค้ำมันสิมื่นเฮาไปเตียงค่ำนำ เตียงค่ำนากาย เป็นหูจักเบิดสุจอกสุแจ <laughs> เฮาบอกว่าเอ้ยเอาแบบซอบๆเด้อบ่ต้องเอานัก <laughs> โอ้ยอย่าเพิ่งจัดหนัก
จัดหนักเลยเนาะ
อันนี้บ่ซอบๆไปบ่เนี่ย <coughs> เอาไว้ เอารถวิบากมาได้กันไป <laughs> มาได้เลยมันมีปัญหาตรงรถวิบากรถนี่แหละ อ่ะสบายดีไปกันเด้อ ไปกันเด้อไปกันเด้อแล้วอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ แล้วอยู่เนาะ แล้วอยู่บ่อีนาง แล้วอยู่บ่นางหยังน่ะ ซื้อนางหยัง นางส้มผูนางอันนี้เด้
นางนกแก้ว
นางนกแก้วโอ้ยคือบ่เว้าเก่งคือนกแก้วท่านเนาะ
บอกให้นก
สบายดีสบายดีบ๊ายบายสบายดีสบายดี
สบายดี
<laughs> โอ้นี่ครับเขาดำหน้า เขาเนี่ยกา ก็เป็นต้นน้อยๆครับ ต้นน้อยๆแล้วดินนี่บอกไว้ก่อนว่าเนี่ย มันมีขี้ตมเลยครับ แล้วก็ลกๆมาแล้วก็ตีตี นี่ฮะ ลกมาแล้วก็ตีตี แต่ได้บรรยากาศมากๆเลยนะครับ หัวนี่ก็แอมเอาไว้บอกให้งูให้ควายเข้ามากิน เป็นหัวไม้ ซักที่เลยนี่ รั้วไม้สักทีที ฮะ โอ้ ไป บ่ฮอดจักเทื่อแล้วเฮา <laughs> กะ เป้าหมายก็มีตั้งเอาไว้ซื้อแหละครับแต่ว่า สิ่งที่สำคัญก็คือระหว่างทางครับ ระหว่างทางว่าเฮาได้เจออย่างแน่นะฮะ เป้าหมายก็ ตั้งไว้งั้นแหละ <laughs> ไปฮอด แต่ว่าระหว่างทางที่เฮาเดินทางไปนี้ผมว่าผมได้เจอเรื่องราวที่มัน ได้เขียนเอาไว้มันบ่ได้เขียนเอาไว้นะครับ แต่มันเป็นการแบบว่า เฮาไปพบเจอ สดๆนะเหตุการณ์สดๆเลย เฮาก็ได้หมู่ในระหว่างการเดินทางกะหลายอยู่นะครับ โอ้ บ้านเมืองขาว เมียนบอก บ้านยังไงนี่ สบายดี ได้เห็นบ้านได้เห็นเมืองนะครับ ที่อยู่ซ่อนอยู่ท่ามกลางขุนเขาภายในสปป.ลาว ก็น่าตื้นตาตื้นใจนะครับ ก็ขอบใจเตียงค่ำนะครับมื้อนี้พาเฮา มาเบิ่ง หมู่บ้านแถวนี้ บ้านไผ
ฮะ ขึ้นทางภูพุ่นละ เดี๋ยว
อันนี้เมืองหยังเมืองท่องปะ
เมือง หลวง
อ๋อเมืองหลวง
บ้านเมืองหลวง
บ้านเมืองหลวงมั้
คือตามมันประวัติผ่านมาแหละเป็น คนเผ่าญ้อที่อพยพมาจากหลวงพระบาง
อ๋อ
มานำ เจ้าอนุวงศ์
ตอนเจ้าอนุวงศ์เอามา
แม่นแหละเอามานี่
พามาก็มาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้
แม่น
กะตั้งแต่สมัยเจ้าอนุวงศ์ นะครับตอนที่มีสงครามเกิดขึ้นกะได้นำ ไพร่พลนำชาวบ้านมากลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มชนญ้อนะครับชนเผ่าญ้อกับมาอาศัยอยู่บ้านแห่งนี้ นะฮะแล้วก็มีบางกลุ่มข้ามไปบ้านผู้เฮานำได้นะครับ ชนเผ่าญ้อ อันนี้เพื่อนผู้ใดนี่
นี่เงินสาวจ้อย
สบายดี ว่า
สาวจ้อยบ่อยู่ซับ
สาวจ้อยอยู่ซ้ำ
เมื่อก่อนกับสาวจ้อยพาเลาะบ้านนี่แหละ
อ๋อสาวจ้อยวะ เพิ่นไปใส่
เพิ่นขึ้นไปหัวภูข้างบนแหละหน้ากาย
อ๋อหน้ากายขึ้นไปหน้ากาย
เดี๋ยวเราขึ้นเบิ่งนี้ก่อนเนาะ
ไปวัดบ้านเมืองหลวงอ๋อ นี่ครับผมพาขึ้นไปเบิ้งเด้อเป็นวัดเก่าแก่ของชนเผ่าญ้อ นะฮะชนเผ่าญ้อเม็ดบ้านนี่หมดที่ตัวสิพาเฮามานะ
แม่น
โอเคฮอดแล้วแม่นวะ ฮอดแล้วโอเค โอ้ ไปเบิ้งฉิม อันนี้เป็นอุโบสถหรือเป็นโรงฉัน สิมไม้ สิมไม้
ลาดเก่า
อ๋อ อันเก่าเนาะ อันนี้เนาะ
ตัวนี้จะเป็นป้อมสู้ฮบของเจ้าอนุวงศ์ในเมื่อก่อนแม่นละ
แม่นบ่ โอ้ เป็นหยัง เป็นป้อมบ่ เป็น
ป้อมสู้ฮบเพิ่น ป้อมยาม ป้อมเลย
ป้อมยาม สมัยพระเจ้าอนุวงศ์มาตั้งป้อมไว้นี่แหละ ก็ยังเหลือเป็นแค่อิฐนะครับ ยังเหลืออิฐให้เราเห็นอยู่ ตั้งแต่สมัยพุ้นเหรอครับ โอ้ เจ้าอนุวงศ์พาชาวญ้อมาอยู่นี่ ก็เลยได้มาตั้งป้อมอยู่นี่บ่ ป้อมปราการ
แม่น
ปัจจุบันก็อยู่ตั้งข้างต้นไม้ไปละ ต้นโพธิ์นะฮะ ต้นโพธิ์เนาะ
มันเป็นสิมเก่า แต่ว่าโตที่เพิ่นปลูกไว้นี่แม่นเพิ่นปลูกใหม่ กวมเอาสิมเก่า สิมเก่าที่ว่ามีพระองค์แสนอยู่
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยเจ้าอนุพุ้นแหละ
เพิ่นทับสิมเก่า สิมเก่าไว้ด้านใน
สิมเก่าไว้ด้านใน
เปลี่ยนแปลงไป
ตัวนี้จะเป็นบ่อนเก็บคัมภีร์ทั้งหมดที่ว่าถูกทับถมอยู่นี่แหละ
เก็บหนังสือ
หนังสือ
เก็บพระไตรปิฎก เก็บหนังสือสมัยพระเจ้าอนุวงศ์ แล้วตัวนี้คือฮกกันล่ะ บ่เมี้ยน บ่มีผู้ใดเมี้ยน บ่มีผู้ใด
ก็มีแผน
อนามัยเลย
แม่น มีแผนว่าสิซอยกันอนามัยอยู่ คือตัวนี้ก็ซอยเพิ่น คือวัดนี้หั้นนะ บ่าวเตียงคำได้มาซอยเพิ่นสร้างเนาะ บ่ว่าจะเป็นอัน อันศาลาตัวนั้น
โอ้ ศาลาทางพุ้น
ศาลามุงพระหั้น ที่บ่าวเตียงคำนำทุนมาเนาะ แล้วก็กำลังปูกะโหลอยู่เทิงนี้
กำลังปูกระเบื้อง
ปูกระเบื้อง
ปูกระเบื้อง ปูกะโหล
คือว่าแต่ส่วนใหญ่ก็ FC ที่ฮักแพงบ่าวเตียงคำหั้นแหละ ที่ว่าเพิ่นฝากมาเนาะ มาแต่กะไทญ้อคือกัน
โอ้ ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญก็มาได้ครับนี่
นั่นแหละ
มาเฮ็ดได้ ซื้อกระเบื้องมาซอยกัน ปูพระ ปูโรงฉันนะ โรงฉันใหม่ เป็นกุฏิโรงฉัน แต่ก็ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้ว
ประมาณ 40% อยู่ 40-50% หลังคานั้นน่าจะ 50 แล้วล่ะ อีก 50% มาซอยกันเด้อ <laughs> โอ้ ทั้งเทิง ทั้งเทิงยังอีกหลายอยู่
เพิ่นอยากเฮ็ด แต่ว่ากะโหลนี่แหละ ถือว่าทุนน่ะเพิ่นฝากมาพอแล้วเนาะ
อ๋อ จาก ได้แล้ว
จากญ้อเขมร ที่ว่าเพิ่นไปอยู่อันอเมริกา เพิ่นก็ฝากทุนมา ก็ยังแต่ตัวนี้แหละเพดาน ที่เพิ่นยังจะสร้างต่อ
กระเบื้องนะได้ครบแล้วเด้อ อยากเฮ็ดบุญกะเชิญได้เลยนะครับ ติดต่อเตียงคำนากายก็ได้ ถ้าจะมาเฮ็ดบุญนะฮะ เราเป็นเจ้าถิ่นอยู่ที่นี่นะฮะ ไปพาให้ไปเบิ่งใส่อีกบัดนี้ โอ้
บ่อนบ่าวเตียงคำสร้าง เราจะไปเลาะเบิ่งวิถีชีวิตเนาะ
โอเค โอเค ไปไป อันนี้เบิ่งบรรยากาศ อันนี้เป็นกุฏิครับ กุฏิของ
เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มีกุฏิ
ของยาคูบ่ อันนี้ยาคูอยู่นี่
เพิ่นยังบ่ทันได้มี
อ๋อ
มีแต่สร้างไว้
ของยาคูมียาคูจักองค์นี่
สององค์
จั่วเด้
จั่วบ่มี
จั่วบ่มีเลยอ๋อมีแต่ยาคูฮะ
ตัวบ่เป็นคำสร้าง
อันนี้สร้างใหม่เห็นปะ
นี่แหละสร้างขึ้นมา
อ๋อสร้างครอบมันบ่นี่
เพราะว่า
สร้างตัวนี้
แม่นพระพุทธรูปมาแหละเพิ่นสร้างมาก่อนแล้ว
อ๋อ
สร้างมาก่อนแล้วแหละ มันบ่มีหลังคานะ
มีหลังคา
เออมันแบบอันนั้นเบิดสีมันออกเบิด
บ่เตียงค่ำก็มาสร้างซอย
สร้างซอยตัวนี้
ก็เคยครอบองค์พระเอาไว้ องค์พระนี้ก็
ยังทาสี
ยังทาสีเนาะ
ยังทาสี
โอ้เก่าแก่นะนี่ ตั้งแต่
ตัวนี้เพิ่นสร้าง
ดนนั้นบ่สร้างใหม่บ่
เพิ่นสร้างใหม่
สร้างใหม่เนาะ เป็นสถาปัตยกรรมนะครับเฮาคือได้ยินเสียงฝนปะแต่ตกบ่เลยเอียดอ่ะ <laughs> เอ้า
วัดตอนนี้
อันนี้ซื้อวัดอย่างก่อนนี่
วัดบางหลวงนี่
ฮะวัด
มันมีชื่ออยู่แต่ว่า
วัดบางหลวง
อยู่ในหันจะมีพระองค์แสนสององค์แล้วก็พระเสี่ยง
เอา
พระเสี่ยง บ่จะทำกับลองเบิ่งและบ่ขึ้น แสดงว่ายังบ่ประสบผลสำเร็จ
<laughs> บ่กล้ายกดอกบุญบารมียังบ่พอเอาอันนี้เป็นอันเก่าเนาะอันนี้เนาะเป็นชิมเก่าชิมเก่าอันนั้นเด้เป็นหยัง
ตัวนั้นกุฏิหลังเก่า
กุฏิหลังเก่า
ใช้บ่ได้
อ๋อบ่ได้ใช้แล้วแม่นบ่
ว่าสิเฮ็ด
อ๋อนี่เป็นชิมเก่าชิมเก่าตอนนี้ก็เป็นศาลาเก่าเขาแหละปัจจุบันก็เพพังไปแล้วแต่ก็เก่าแก่อยู่ได้นี่
แม่นแหละตัวนี้มันพร้อมวัดเก่าพุ่น
เก่าแก่อยู่นี่ก็เก่าแก่อยู่ภาพเบื้องวัดเก่านะครับของชนเผ่าญ้อนะฮะตั้งแต่สมัยอพยพมาอยู่นี่กับการนำทัพโดยพระเจ้าอนุวงศ์นะครับ อันนี้เป็นกุฏิเก่าฮะ
เอาลงไป
ไป
ไปเบิ่งบ่อนเพิ่นใส่น้ำใส่ของเพิ่นเสียดายมื้อนี้นางเอกช่องบ่อยู่
บ่ไหวโทรเอิ้นมาแหม่
เพิ่นขึ้นไปนักขายเพิ่น
อันนี้ไปไสนี่
เขาจะไปเลาะเบิ่งวิถีชีวิตทาง
อ๋อไปไป
ของชนเผ่าญ้อ
เขาบ่ขี่รถบ่ย่างบ่
ย่างเหรอเขาเลาะไปนี่แล้วก็ไปเบิ่งบ่อนน้ำ
โอเค
เก่าแก่กว่า
บ่เอาเดี๋ยวเราไปเบิ่งในหมู่บ้านนะครับว่าเป็นจังไดแน่นะฮะ
เพิ่นกำลังหาบน้ำ
<laughs> นี่น้อยอยู่
จะมีพ่อเฒ่าหนึ่งที่ว่าเล่าประวัตินี้ได้ดีที่สุดเลยเพิ่นก็ยังอยู่บ้านนี่แหละว่าจะ
เป็นหยังเป็นหยังเฮาอยากเบิ่งบรรยากาศซื่อๆเห็นบรรยากาศในบ้านวังหลวงเนาะบ้านวังหลวง
เมืองหลวง
บ้านเมืองหลวงบ้านเมืองหลวงชนเผ่าญ้อนะครับอาศัยอยู่นี่แหละก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่อันนี้เป็นเฮือนไข่เครื่องตัวนี้ไข่เครื่องสบายดีสบายดี ร้านขายเครื่อง อ๋อ ถัดลงมานี่ก็ บ่าวเตียงคำมันเลาะฮอดไสมัน เลาะเบิดแล้วบ่
เลาะเบิดแล้ว
เลาะเบิดแล้ว
พาวิถีชนบทมาเลาะนำ
อันนี้ก็โง่กี้ โง่กี้ ปล่อยเลี้ยงอยู่คือหมูคือหมานี่ ยังใส่ฟืนอยู่ครับ อยู่นี้ก็ยังใส่ฟืน ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ ของชาวบ้านนะครับ แถวนี้อีหลีเลย จริงๆ เลยนะ ตอนนี้นะฮะ แต่หมู่บ้านนี้ถือว่า
โอ้ย หวนหวน ฟ้าฮ้องละนอหวนหวน อันดังสีนวลนวลเอ้ย บุญเอ้ย ลืมแล้วบ่แม่นนอน้อง ตั้งแต่สองละเฮาเว้า จับเซิงเพพร้อมกันไห แบฝ่ามือพร้อมกันจม ข้าวโพดบ่พอเอ้ย ตอนเจ้าก้มแม่นหน้าไห ก็ยังเว้าว่าบ่ลืมนั่นเด้ บุญเอ้ย ลืมแล้วบ่แม่นนอน้อง ตั้งแต่สองแม่นเฮาเว้า อันนำกันนำนี้นำ สวรรค์เมืองแม่นคนเอ้ย คันว่าคันนอมาความ ก็ยังเพี้ยนว่าแมวนั่นเด้